ความรู้สึกที่มาบูตแคมป์ครั้งนี้นะคะ ที่สามพรานบูตแคมป์เนี่ยรู้สึกว่าได้อะไรเยอะมากกว่าที่ที่คิดไว้ คือคิดไว้ว่าจะ เหมือนกับว่าแค่มาพูด แค่มาเรียนเฉยๆ แต่ว่าความรู้สึกที่มาครั้งนี้มันมีทั้งสนุกแล้วก็ มี ประทับใจ อ่าแล้วก็มีการเหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำคลิป การพูด การทำไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้จักไอเดียของการทำคลิปต่างๆ ว่าการทำคลิปไวรัลจากพี่อานนท์แล้วก็ยังมีเคสของพี่ออนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนาะนอกจากของครูจอยแล้วเนี่ยซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยเป็นวิทยากรที่แบบ ทรงคุณภาพอ่ะให้ความรู้ดีๆ แน่นๆมากเลย แล้วก็คือปกติแล้วอ่ะพี่ทำคลิปของพี่อยู่อ่ะมันก็จะมีปัญหาในการที่ว่าเราทำคลิปแล้วเราทำไม่ลื่น เรามีการติดปัญหาตรงนู้นตรงนี้ แต่ว่า แคมป์ครั้งนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ให้เรารู้สึกว่าเรามีขั้นตอนการทำคลิปที่ดีเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรากล้ามากขึ้น กล้าที่จะมาถ่ายคลิปนอกสถานที่ คน คนรอบๆเนี่ยเขาก็มองเราอยู่แต่ว่าเออก็ครูก็ให้ mindset ที่ดีว่า ไม่ต้องกลัว คือเราก็ไม่ต้องอาย เราก็ทำของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ยน่ารักทุกคน ก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ให้ไอเดีย แล้วช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดี มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งกิจกรรมก็สนุกมาก แล้วก็ น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ประทับใจมากๆสำหรับใครที่ยังพูดหน้ากล้องไม่เก่ง และอยากจะเข้ามาทำออนไลน์ ก็แนะนำให้มาเรียนนะคะ ของแคมป์บูตแคมป์ฝึกวิชาสตาร์หน้ากล้องของครูจอยค่ะ ค่ะ